เรื่องร้อยแปดพันเก้าเรามาสร้างสรรค์จนเป็นผลงานด้วยจอมยุทธเจ้าเก่า คือลุงขาวไขอาชีพ ลุงขาวไขอาชีพ
สวัสดีครับ รายการลุงขาวไขอาชีพนำอาชีพดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ วันนี้ลุงขาวไขอาชีพขอเสนอการทำศิลปะปะติดครับ ทำง่ายจะทำใช้เองหรือทำขายก็ได้นะครับ วันนี้ลุงขาวพยาวจันทสมบูรณ์มาเป็นวิทยากรรับเชิญเราไปพบกับท่านเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำศิลปะปะติดเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับอุปกรณ์ก็มีดังนี้ เริ่มแรกเรามาตัดผ้าให้เป็นไปตามแบบที่เราต้องการก่อนนะครับ จะเป็นรูปสัตว์รูปการ์ตูนดอกไม้หรืออื่นๆก็ตามใจชอบ แต่ก่อนจะตัดเนี่ยขอให้นำไปติดกับผ้ากาวก่อนผ้าจะได้ไม่ย่นนะครับ เมื่อได้แบบแล้วก็นำไปติดกับเสื้อหรือกระเป๋าส่วนวันนี้นี่เราจะทำเสื้อเราก็เอาไปติดกับเสื้อนะครับ เมื่อติดแบบเรียบร้อยแล้วก็ถึงคราวมาด้นมือกันเลยครับต้องใช้ความสามารถกันสักหน่อยด้นแบบคัตช็อตด้นไปรอบๆแต่ต้องใจเย็นๆนะครับแล้วก็ควรเลือกสีได้ให้เหมาะกับแบบด้วยนะครับจะได้สวยงาม เมื่อด้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาตกแต่งตามใจชอบจะเพิ่มลูกปัดให้กับชิ้นงานหรือจะเพิ่มส่วนประกอบอื่นๆเพื่อสร้างมิติให้กับชิ้นงานก็ได้ตามแต่ใจชอบเลยนะครับ สวยงามใช่ไหมล่ะครับ รับรองทำใช้เองก็ดูดีทำขายก็ได้ราคาลงทุนก็ไม่มากรีบมาลองทำกันเลยนะครับ ถ้าสนใจรายละเอียดในการทำศิลปะปะติดก็สอบถามมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ประเทศชาติจะรุ่งเรืองถ้าคนไทยในชาติไม่ขัดสนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ